บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพ ผู้ครองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลทุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง ทะเคจามิจรุเปสติขันธเตจันทลิขีวิมาเนทิเปรติจคามิตรุปนกหิ เคหวตุเมหิเขเตกุมภาจายันตุเท วาชลัก ทะวิสะ เมยังคัมพัฒนาคา ติทันตาสันติกิยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสมณคมนตาปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวนิมาตา ภิกขุสังเขนะสิทธิปัจจมเตหิภิกขุสักเกหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสสหิ จโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปริตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัจฉโคจตุนังสุทวัสสกายิกานังเทวานังเอตัสสหิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวนิมหาตา ภิกขุสังเยนะสิทธิปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปริตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนามยังปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจจวะกคาถาปาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปิ นามพลวาปุริปุสัมมัญชิตังวาทาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังธมัญชียะเอวะมิวะสุทวาเสสุอัตเทเวสุอัตตะ ละหิตาภควันโตปาตุระหงสุงปาโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตาอุมหะอิมังธัมมสมยังทักขิเตยวะอปราทิสังคันติอรโค อปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ อัตตละภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังกังสุสารทีวเนตานานิขหิตวะอินทรานิรักขันติปฏิตติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวะคีลังเจตวะปริคังอินทคีลังโอหะจเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุนันตาสุสุนคาติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยคิติพุตังสรนังคตาเสนเตขมิสมันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวะยามังปุเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิยิปุญเยนะภิกขเวทัสสสุกโลกธาตุสุเทวตาเตนิปริตาโหนติตถาคตังสัสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอ เมสุงอติรมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตายังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตา เยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา ตัมปิภควันตังเอภควันตังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเทยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิทิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิทิ ทิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทธาสาธุกังมนสิกโรธภาภิสามิติภวัน ติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุภควตาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถากุมภาปริสสา ยทิสาสิริขปลังเปรตาสมาหิตาปุตุสิหาวริสเนนามาโลหะมังสาภิสัมพุโน โอทาตมนุสสาทาวิปาลสันนามาวิลาพิญโยปัจจเตยตวาวนีกเปโลทเวตโตอมันติยสถาสาวเยตาสเตนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เตจะอัตปมะกะลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมป ตุละหุยานังอมนุสานมัสสนังอเปเกสาสมัตตคุงสหัสสังอัตสตริง ปดังเอเกสหัสสานังอมานุสานมัทสุงอเปเกนมัทคุงทิพาพุชาทุชาอหุงตัญจสพังอภิญญายะววิคิตวานจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวกีสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิติยิสามิกิราหิงอนุอุปโสสตหัสสาวะยะขากุมภากปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ทัสสะหัสสาหิมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สาตามิกิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอิจิเตสุรสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกะหิโกเวปุลสวินิสนังเป็นโยนังสตะสหัสสังยคานังปริยุปาสติกุมพิโรราชกะหิโกสุภะคะสมิติวนัง ปุริมันจะติสังราชาทัตตารโทปสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิภะวะอินทนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง วันที่มันจะติสังทัตตารโททักขิเนวิรุหโก ทักขินันจะติสังราชากุเวโรโทติส เวโรตปสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรุโคตปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะภะโวอินทมานา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทมานา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมติสังรัตถรัตโทจะทักขินีนวิรูปโคปัจฉิเมนวิรูปโค เวโรอุตรังทิสัง จา ตารุเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตตละมานาอัตสุวเนกเบรัตเวเตสามายาวิโนทัสสาอาคู วชนิกาสถามายากุเทนตุเวนตุวิตุจัวิตุตัวสหะจันทโนกาลมาเสโทจะกินุทันทุนิทันทุจะปามาโนโอปามันโยจะเทวสุโตจะมัตตลิเจตเชโนจะคันธโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัจจสโคเจวติมพรุสุยวัชสาเอเตจเรจราชาโน คันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปทาคูสนภาสายาวิสาลาสหตัญจกากัมพลสตราอาคูปายคาสหยาติภิยมุนาทตารธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคสุภคาสมิติงวนัง เยนะราคา คิเจสหสาหรันติติภาทิชา ปะขีวิสุทธจักขูวิหายสาเตมะจะปตาจิตราสุปันตาอิเตเตสนามังอภยันตถานาครานามาสิสุปันนาโตเขมมยสิพุโตธนาหิ วาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสรมังตังสุพุทธัง ทิตาวชิระหัตเถนะอสุ ทังอสุราชิตา ภารโตวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานวิคสาวิปัจจิติจิติจะวหาราโทนโมจิสหะชตัญจะปริปุตตานังสพเพวิโรจนามกาสันหิตวานิปลิงเสนังราหุปทะภุปาขมุงธรรมยุทธานิพนันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโทวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนตัสเสเตทัชทา กายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุนจะเทวาสันลีจะอัสมาจะทุวียมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปราคิตาจุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปราคิตานักขิตานิปราคิตวาอาคูมันทวลาหกา วัชนังวัสโวเสโทสักโกภคาปุเรนทโตทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมิสิริคาลิวะ อริตกาจโรชาจะอุมาบุภานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุจาจะอุนิชกาสุริยะรุจิลาอาคูอาคูวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมา ทักขิปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหนโยเทวา เยจาลุหิสวาสิโนปรคะมหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคานิสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนา สัทธามตตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนตนยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุชิตายามากันทกาจายสัสสิโน สัมพิตากาลมัสสิตาชุติมานาจะอาสวานิมานัตติโนอาโคอาทากุปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตยสัมโตนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตวานิโนนามันวายเยนะอคันจุงเยทิจินเยทัสสิสาสหะปวุทธชาตามะขีลัง โอทตินมัสสาวรังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสภามะปรมโตจะพุตตาอิทิมันโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสภามโลกานังมหาพามิพิติทติอุปปโนชุติปันโนวิสปากายโยสัสสิโสทัสสิ ทะอิสราอาคูปัจจิกวสิ วัตติโน เตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาลาเสนาอภิกามิปัญหากสัสสะมันทิยัง อิถะคันตถาปันตถะราเคนทะมันทะมุตโวสมันตาปริวาริตะมาภูมุจิตะโกจินัง อิตะตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตาลมหัจจะสลังกัตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุวัฏันติ สังกุโทอสยังวสี สพังสตัญจะสพังอภิญญายะววิกิตวานิจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนะอภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกาโมเน สังโลมัมปิอัญชยุงตพิวิรสันคามาพยาติตายสัสเนโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารานิสังอิสิปติมิคายิตระโคภควาปัจจวัคคียภิกขุอามันเตสิ ทิวเมภิกขเวอันตาปเปชิเตนะ เสวิตาภาโยจายังกาเมสุกาสุขันกานิโนโคหิโนคโมโพถุชนะลิโกอนาลิโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกิลักถายุโนโคทุโกอนาลิโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเว โอเพอันเต อุโภอันติอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีอนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยตังคิโกมะโคเสยทิตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขะมรณยัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขานิโรธนะ สุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังลพันติตัมปิทุกขัง ยังเหตุเตนะปัจจุปตานขันธาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนภวิภา นันทิราคะสะหตตราตตละตตลาภินันทินิสยทิทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหา ยะเอเสสาวิลาทะนิโรโธจาโคปฏิ นิสสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังยาวะ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโกเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิตังทุกขังอริยสัจจังติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิตังทุกขังอริยสัจจังปริญเญญันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะธัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะทันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิตังนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวภกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติวเรวตังทวัตสะ ทัสสากาลังยะถาภูตังญาณนัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสสพัมมนิยปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติวริวตังทวัตสากาลังยะถา ภูตังญาณนัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกส มารเกสพัมมเกสสนพามนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปาเมวิมุตติ อายะสมันมาชาตินัตถิธานิอปะภโวติอัทโวจะภควะอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอัสมันจะปนะ เวยากรณสมัญมัญญามาเนอายสมันโตโกทัญญสวิชลตังวิตมะลังธรรมจักขุงอุตปาติอัญญังกินจิส มุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ภวติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมภาเทวสัทธมสาเวสุงเอตัมภควาภารานิสังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสัมมเนนวาพมเนนวาเทเวนวาพามุนาวาเกนจิกวาโลกัสมินติกุมภานังเทวนังสตังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสตังสุตวาตาวติงสาเทวสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสตังสุตวา ยามาเทวสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสตังสุตวา ตุสิตาเทวสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสตังสุตวานิมมานรตีเทวสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวนังสตังสุตวาปรินิมิตสวัตตีเทวสัทธมนุสาเวสุงปรินิมิตสวัตตี นังเทวนังสตังสุตวาพมกายิกาเทวสัทธมนุสาเวสุงพมกายิกานังเทวนังสตังสุตวา เอตัมภควาภาลานิสยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมปเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพมุนาวาเกนจิกวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมโลกาสโทอัพพันคันจิ ชิ อายัญจะทัสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวติอปปาโนจะโอลาโลโอวาโสโลเกปาตุลโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติหิหังอายสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตตวังนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหลังจตุสพังสพังละสังปีปิบิงสุนลาสภาตันหังกราทโยพุทธาอันทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาภาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอาภาสุง วาสโสตะเก เกสโตปิตภาคสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสเมหังวัฒเนนิจังปฏิภาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะปาอุปาลีนันทสิเวลีเทระ ปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะเตสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสายลันตาสีลเตเชนะ อังคะเมมังเคสุสันติตา ตนะยังปุระโตอาสิทักขินีเมตาสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง กันทะโมระปรันตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสสนยังอาสิเสสาปกาลสันตตา ชินานา นาวระสังยุตตาสกปตาละลังกตาวตาปิตาทิสัญชาตาภา หิรัชชตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุอานันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจจเร ชินะปัจจระมัชฌิมหิมหาลันตังมหีตะเลสทาปเรนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสตมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัจเจเลติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา <coughs> พาหุงสมหัสมาพินิมิตสาวุทันตังคีมีกลังอุทิตโครัตเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุทธิสัพพรติงโครัมปนวมะคะ ทัตทยคังขันติสุทันมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ นาลาคิลิงกชวิลังอติมัตถภูตังทาวคิจักกมสุนีวสุธารุทันตัง เมต ตังปุสีกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ อุคิตขาธมติหัตถสุธารุนันตังทาวทิจักชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิกตวานกัต มุทวลังอิวคัพพินียาจินจายะทุวัชะ นังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติ สัจวะกวกาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ นันโทปนันทิพุจคังวิพุทังมหิทธิงปุตตินละเทระพุจเค นัทมาปยันโตอิทูปเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ ทุกขาสังหิทิพุจเคนะสุทัตตหะทังพัมมัง วิสุทธิชุติมิทิภกาทิทานังญานาคเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัตถาคาโยวาตโนทินักขิเนสลเตมะพันตีหิตวาวเนกวิวิธานิ จุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานีนังบุเรนตวาปารมีสัพพะ ปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหุตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปติ วิโปคะเลอภิเสเกสภพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังสภามจาริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละปันตเถปทักขิเนภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพ ธัมมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมาทานีนะภวันตุวุชิตาโสติกโรนเตถวิหารมันทะเลเทลาปจานชานวามกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปัสสกา ธามาจเทสามิขยาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชชาเยปิจะ อันทสัมภวาสังเสชชาตาอัทโวปปาติกา นินญาณิกังธรรมวรังปัจจเตสเพปิทุกขสกรุนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัสสลาจะบุคลาสังโฆโหตุสมังโควะอัฏฐยะตหิตยาจะ อัมเหระคันตุสัทธโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปานุเยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพ เพปิปะอานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสตานังสมิทังเม เนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัจฉริชังนิจังรักขันตุ ติปุตตะกัง เอ วังธเมจราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุขาพยปตานิพยาสุขปตาจนิสุกาหุตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวานาพิตารันโหตุคชันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วม สวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนาญาณกรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ